ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อเห็นซ่งหวานถิงทักทาย อันชงชิวยิ้มตอบอย่างสุภาพพูดว่า สวัสดีคุณหนูซ่ง เราได้พบกันอีกครั้ง ขอบคุณที่ยอมสละเวลาจากตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายของคุณเพื่อพบฉัน ซ่งหวานถิงยิ้มพูดว่า คุณอันกล่าวเกรงใจเกินไปแล้ว เธอเชิญอันชงชิวนั่งลงบนโซฟา ในขณะที่ตัวเธอเองนั่งตรงข้ามกับเขา ถามอย่างสงสัยไม่ทราบว่าทำไมคุณอันมาหาฉันในครั้งนี้มีธุระสำคัญอะไร อันชงชิงรีบกล่าวอย่างรวดเร็ว เป็นเช่นนี้คุณหนูซ่ง ครั้งล่าสุดในการประมูลยาเม็ดฟื้นชีพ ผู้แซ่อันหุนหันพลันแล่นละเมิดกฎของการประมูล ในใจรู้สึกอับอายเสมอมา วันนี้ตั้งใจมาที่นี่เพื่อขอโทษคุณและเจ้าของยาเม็ดฟื้นชีพที่อยู่เบื้องหลังคุณโดยเฉพาะ ซ่งหวานถิงแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวาน เอ่ยปากพูดว่าคุณอันไม่จำเป็นต้องเดินทางมาขอโทษเป็นพิเศษสำหรับเรื่องนี้ การประมูลครั้งนั้นได้จัดการเรื่องพฤติกรรมของคุณไปแล้ว และคุณได้ชดใช้ราคาที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของคุณ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องขอโทษเพิ่มเติม อันชงชิวแอบเม้มริมฝีปาก คิดไม่ถึงว่าซ่งหวานถิงคนนี้เป็นคนยากจะคุยด้วย ตนเองเป็นผู้เริ่มต้นเอ่ยคำขอโทษ เป็นการแสดงมารยาทว่ายอมอ่อนข้อให้เธอขั้นหนึ่งแต่เธอไม่แม้แต่จะยอมเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ก้มศีรษะ ความเป็นจริง ในใจซ่งหวานถิงเคารพอันชงชิวอย่างมาก ความเคารพนี้ไม่เกี่ยวกับสถานะลูกชายคนโตของตระกูลอัน แต่เพราะเขาเป็นนายใหญ่ของเย่เฉิน สำหรับเย่เฉิน ซ่งหวานถิงรู้สึกตลอดมาว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนเขาได้ แน่นอนว่าสิ่งที่เธอควรทำคือต้องเคารพผู้อาวุโสของเย่เฉินให้มากกว่านี้ แต่ปัญหาคือเย่เฉินยังไม่คิดที่จะเปิดเผยตัวตนกับตระกูลอัน ดังนั้นซ่งหวานถิงจึงไม่กล้าแสดงท่าทีอ่อนน้อมต่ออันชงชิว เนื่องจากการประมูลครั้งที่แล้ว อันชงชิวมาถึงที่นี่ยังต้องก้มหัวให้ตนเอง หากแสดงท่าทีอ่อนน้อมเขาจะสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติได้อย่างแน่นอน ในขณะนี้ อันชงชิวไม่กล้าที่จะโกรธหรือไม่พอใจแม้แต่น้อย เขาจึงได้แต่ยิ้มและถามอย่างระมัดระวัง คุณหนูซ่ง ขอบอกกับคุณตามตรงผู้แซ่อันมีความชื่นชมต่อเจ้าของยาเม็ดฟื้นชีพ ในการประมูลครั้งก่อนเพราะพ่อของฉันป่วยหนักต้องการยาดีไปรักษาเป็นการเร่งด่วน เป็นเหตุให้เสียมารยาท ฉันหวังว่าคุณซ่งจะช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้เขาฟังแทนฉัน และขอการให้อภัยจากเขา ซ่งหวานถิงยิ้มพูดว่า คุณอันคิดมากไปแล้ว คุณที่ทำผิดกฎการประมูลวันนั้นไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล ตรรกะนี้เหมือนกับกฎจราจรที่ถูกกำหนดโดยแผนกควบคุมการจราจร ถ้าคุณขับรถชนคน คุณก็รับโทษตามกฎไป ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรือได้รับการให้อภัยจากแผนกควบคุมการจราจร อันชงชิวรู้สึกเหมือนลูกฟุตบอลที่ถูกเตะกลับไปที่จุดเดิมซ้ำๆ เขายังคงพยายามเป็นครั้งที่สาม รวบรวมความกล้าพูดว่า คุณหนูซ่ง ที่จริงแล้วมีบางอย่างที่ฉันต้องการจะตรวจสอบกับเจ้าของยาเม็ดฟื้นชีพด้วยตัวเอง หวังว่าคุณจะแนะนำฉันได้ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ตระกูลอันจะจดจำน้ำใจของคุณหนูซ่งอยู่เสมอ ซ่งหวานถิงเม้มริมฝีปากของเธอแล้วพูดอย่างจริงจัง คุณอัน ไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดช่วยคุณ แต่ท่านผู้นั้นที่คุณอยากพบ หลังจากการประมูลครั้งล่าสุดเขาออกจากจินหลิงไปแล้ว ออกจากจินหลิง อันชงชิวรีบถาม ถ้าเช่นนั้นคุณหนูซ่งรู้จักชื่อของท่านผู้นั้นหรือไม่ ซ่งหวานถิงส่ายศีรษะกล่าวว่า ฉันไม่รู้ บทที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด อันชงชิวถามอย่างสงสัย คุณหนูซ่ง ท่านผู้นั้นร่วมมือกับซ่งกรุ๊ปของคุณ ยาเม็ดฟื้นชีพถูกจัดประมูลโดยคุณ มูลค่าการขายมหาศาลยังถูกรวบรวมในนามของคุณ ด้วยความร่วมมืออย่างใกล้ชิดเช่นนี้ คุณจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาได้อย่างไร หากคุณหนูซ่งสามารถเปิดเผยเบาะแสแม้เพียงเล็กน้อย ตระกูลอันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ซ่งหวานถิงตอบว่า ท่านผู้นั้นเป็นดังพญามังกรเห็นหัวไม่เห็นหาง ตระกูลซ่งของเราได้รับความไว้วางใจจากเขา นับเป็นบุญวาสนาสามชาติภพแล้ว จะรู้จักตัวตนท่านผู้นั้นได้อย่างไร ส่วนเงินที่ได้มาจากการประมูลที่คุณกล่าวมา ถ้าฉันบอกคุณว่ารายได้ทั้งหมดยังอยู่ในบัญชีประมูล ท่านผู้นั้นยังไม่ได้เอาออกไป คุณจะเชื่อไหม อันชงชิวไร้คำพูดในทันที เขารู้ดีว่าเรื่องเช่นนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาว่าจะเชื่อหรือไม่ เชื่อหรือไม่เชื่อเขาก็ไม่มีทางพิสูจน์ได้ ด้วยความสิ้นหวัง เขาทำได้เพียงอธิบายด้วยน้ำเสียงที่จริงใจอย่างยิ่ง คุณหนูทรงไม่ขอปิดบังคุณ เมื่อไม่นานมานี้ตระกูลอันของฉันประสบภัยพิบัติ โชคดีมีบุคคลลึกลับมาช่วยในช่วงเวลาวิกฤต นอกจากนั้นบุคคลลึกลับท่านนี้ยังช่วยเพื่อนสนิทของฉันที่กำลังจะตาย ฉันมาที่นี่ในครั้งนี้เพื่อตรวจสอบว่าผู้ช่วยชีวิตและท่านผู้นั้นที่คุณกล่าวถึงเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ หลังจากนั้นใบหน้าของเขาแสดงอาการขอความเห็นใจ พูดว่าคุณหนูซ่งคงมีช่องทางติดต่อกับท่านผู้นั้น ผู้แซ่อันไม่ขอข้อมูลการติดต่อ เพียงโปรดช่วยฉันตรวจสอบเรื่องนี้กับเขาด้วย ซ่งหวานถิงแย้มยิ้ม พยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเธอก็มองไปที่อันชงชิว กล่าวด้วยถ้อยคำไร้อัศจรรย์ตายไร้สิ้นสุด คุณอันกำลังพูดถึงเรื่องตระกูลอันและนักสืบหลี่เคยตกอยู่ในอันตรายที่นิวยอร์ก และได้รับการช่วยเหลือในตอนนั้นใช่ไหม ทันใดนั้น อันชงชิวแสดงออกถึงความรู้สึกหวาดผวาขึ้นทันที ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับตระกูลอันไม่เคยเปิดเผยต่อโลกภายนอกจนถึงตอนนี้ยังไม่มีคนนอกรู้เรื่องนี้เมื่อครู่ตนเองพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงเบาะแสที่แท้จริงไม่ได้พูดถึงนิวยอร์กยิ่งไม่ได้พูดถึงสาเหตุแต่ซ่งหวานถิงไม่เพียงแต่ระบุสถานที่อย่างนิวยอร์กได้อย่างแม่นยำแต่ยังเอ่ยชื่อหลี่ยาลินได้อีกด้วยเห็นได้อย่างแน่ชัดเธอรู้อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลอันที่นิวยอร์กในวันนั้นดังนั้นเขาจึงรีบถามว่าคุณหนูซ่งคุณรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรซ่งหวานถิงพูดด้วยน้ำเสียงเฉยชาเพราะท่านผู้นั้นติดต่อฉันมาเมื่อสองวันก่อนท่านผู้นั้นรู้ว่าตระกูลอันจะมาที่นี่เขาจึงฝากคำพูดถึงพวกคุณในเวลานี้อันชงชิวรู้สึกตื่นเต้นมากรีบถามเธอคำพูดว่าอย่างไรซ่งหวานถิงพูดว่าท่านผู้นั้นให้ฉันบอกคุณว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในนิวยอร์กเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยดังนั้นพวกคุณไม่ต้องใส่ใจดวงตาของอันชงชิวเบิกกว้างน้ำเสียงของเขาสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นพูดว่าเป็นเขาผู้มีพระคุณเป็นเขาจริงๆเรื่องนี้ยอดเยี่ยมจริงๆหลังจากนั้นเขายังคงถามต่อไปด้วยความดีใจคุณซ่งฉันขอถามผู้มีพระคุณเขายังพูดอะไรอีกบ้างไม่มีแล้วซ่งหวานถิงส่ายศีรษะพูดว่าท่านผู้นั้นรู้ว่าคุณอันต้องการตรวจสอบเรื่องนี้ดังนั้นจึงบอกมาเพื่อไขข้อข้องใจของคุณอันไม่ทราบว่าคุณอันพอใจหรือยังอันชงชิวพูดด้วยอารมณ์ที่หลากหลายตระกูลอันและท่านผู้นั้นไม่มีมิตรภาพต่อกันในงานประมูลผู้แซ่อันกล่าววาจาไร้สาระมากมายแต่ท่านผู้นั้นไม่เพียงไม่ถือโทษซ้ำยังช่วยเหลือตระกูลอันสิบกว่าชีวิตรวมถึงกู้ชีวิตของหลี่ยาลินเพื่อนรักของฉันความเมตตานี้เกรงว่าพวกเราจะไม่อาจตอบแทนได้ตลอดชีวิต บทที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซ่งหวานถิงพูดอย่างจริงจังคุณอันไม่ต้องจำใส่ใจท่านผู้นั้นกล่าวไว้ทำความดีไม่หวังผลตอบแทนที่ช่วยชีวิตพวกคุณเพราะพวกคุณควรค่าแก่การช่วยชีวิตอันชงชิวประสานมือเป็นกำปั้นพูดด้วยความเคารพคุณหนูซ่งหากได้รับโอกาสโปรดพาฉันไปคารวะแสดงความขอบคุณท่านผู้นั้นแทนตระกูลอันทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องที่ตระกูลอันอยากขอความช่วยเหลือจากเขาฉันอยากให้คุณหนูซ่งถ่ายทอดคำพูดในนามของฉันถ้าเขายินยอมตกลงตระกูลอันยินดีที่จะมอบทรัพย์สินของตระกูลให้ครึ่งหนึ่งซ่งหวานถิงพูดว่าคุณอันลองบอกมาอันชงชิวกล่าวว่าผู้แซ่อันมีหลานชายที่หายสาบสูญไปยี่สิบปีแล้วชื่อของเขาคือเย่เฉินตอนนี้อายุยี่สิบแปดปี เขาเป็นลูกชายคนเดียวของอันเฉิงชีพี่สาวของฉัน และเย่ฉางอิงผู้เป็นพี่เขย ตระกูลอันของเราเที่ยวตามหาเขามาทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ปีแต่ไม่พบ ท่านผู้นั้นเป็นผู้ทรงพลังเหนือธรรมชาติ โปรดแจ้งท่านผู้นั้นว่า พ่อแม่ของฉันอายุมากแล้ว ตั้งความหวังว่าอยากจะพบหลานชาย โปรดช่วยพวกเราตามหาเชิญเออ เมื่อพบเชิญเออ ตระกูลอันยินดีมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตระกูลให้อย่างแน่นอน ซ่งหวานถิงรู้สึกตกตะลึง เธอคิดไม่ถึงว่าตระกูลอันจะยอมสละทรัพย์สินครึ่งหนึ่งเพื่อตามหาเย่เฉิน แน่นอนว่าสำหรับอันชงชิวและตระกูลอัน การให้คำมั่นสัญญาดังกล่าวไม่ใช่การพูดเหลวไหลโดยไม่ยั้งคิด ก่อนที่อันชงชิวจะมาที่นี่ ตระกูลอันได้หารือกันในที่ประชุม เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของตระกูลอัน ถ้าพวกชิงฮุยยังคงเกาะติดกับตระกูลอัน แม้ในช่วงเวลานี้ยังปลอดภัย แต่เกรงว่าเมื่อถึงวาระในอนาคต ท้ายที่สุด ความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายมีความเหลื่อมล้ำต่างกันอย่างมาก และตระกูลอันก็ไม่มีโอกาสชนะ ในสายตาของตระกูลอัน บุคคลที่น่าจะช่วยตระกูลอันจากการถูกกวาดล้างได้มากที่สุด คือผู้มีพระคุณลึกลับที่ช่วยชีวิตสมาชิกตระกูลอันสิบกว่าชีวิตที่นิวยอร์กในวันนั้น ตราบใดที่ยืนยันได้ว่าท่านผู้มีพระคุณเป็นเจ้าของยาเม็ดฟื้นชีพ ไม่เพียงแต่มีการรับประกันอย่างแน่นหนาสำหรับวิกฤตของตระกูลอัน แม้แต่ความเจ็บป่วยของนายผู้เฒ่าก็อาจมีโอกาสหายขาดได้ บุคคลนี้เป็นกุญแจสำคัญในการอยู่รอดของตระกูลอันทั้งหมด อีกทั้งตัวเขาเองก็มีพลังอันยิ่งใหญ่ ถ้าเขาเต็มใจที่จะช่วยเหลือ การค้นหาที่อยู่ของเย่เฉินก็จะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ดังนั้น หากสามารถรับประกันความปลอดภัยของตระกูล ยังมีโอกาสทำให้นายผู้เฒ่าหายเป็นปกติ และสามารถหาตัวเย่เฉินพบ ด้วยหินก้อนเดียวสามารถฆ่านกสามตัวให้กับตระกูลอัน จะเป็นไรไปหากต้องส่งมอบสินทรัพย์ครึ่งหนึ่งของพวกเขา หลังจากนั้นไม่นาน ซ่งหวานถิงก็ฟื้นจากอาการตกใจ พูดว่า ในเมื่อคุณอันพูดเช่นนั้น ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาโอกาสถ่ายทอดคำพูดของคุณ อันชงชิวยืนขึ้นประสานมือของเขาพูดว่า ขอบคุณคุณหนูซ่ง หลังจากนั้นเขาก็รีบพูดว่า คุณหนูซ่ง มีอีกเรื่องที่ฉันอยากขอความช่วยเหลือจากคุณ ซ่งหวานถิงพูดว่า คุณอันลองบอกมา ถ้าฉันทำได้ฉันจะช่วยอย่างแน่นอน อันชงชิวพูดอย่างจริงจัง ขอบอกความจริงกับคุณหนูซ่ง ตระกูลอันตัดสินใจว่าพวกเราจะอยู่ที่จินหลิงอีกนาน ดังนั้นตระกูลอันกำลังวางแผนที่จะก่อตั้งศูนย์ธุรกิจใหม่ในจินหลิง เมื่อถึงเวลานั้น ธุรกิจการค้ามากกว่าครึ่งของตระกูลอันจะย้ายฐานจากสหรัฐอเมริกามายังจินหลิง อย่างไรก็ตาม กระบวนการนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายปีในการดำเนินการ ขั้นตอนแรกคือต้องหาที่ดินขนาดใหญ่เพียงพอในจินหลิงก่อน และลงทุนสร้างสำนักงานที่ไม่น้อยกว่าสำนักงานใหญ่ของ Apple ในแคลิฟอร์เนีย ใช้งบลงทุนรวมไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ฉันทราบมาว่าในจินหลิงนี้ ซ่งกรุ๊ปมีความแข็งแกร่งมาก และมีประสบการณ์ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ หากคุณหนูซ่งไม่มีข้อขัดข้อง ตระกูลอันอยากจะให้ซ่งกรุ๊ปรับเป็นผู้พัฒนาโครงการของตระกูลอันนี้ แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซ่งหวานถิงโพล่งออกมาด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด คุณอัน การลงทุนขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนในประวัติศาสตร์ของจินหลิง โครงการอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดที่ดำเนินการโดยซ่งกรุ๊ปจนถึงตอนนี้ มีเพียงตึกระฟ้าหนึ่งแห่งรวมถึงอาคารเสริมอีก สองสาม แห่ง และห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มูลค่าก่อสร้างทั้งหมดเพียง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าโครงการมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่าว่าแต่ซ่งกรุ๊ปจะไม่เคยพัฒนา แม้แต่คิดยังไม่กล้าคิดถึง